สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast เล่าข่าวการเมือง ก้าวไกลขึงเกม ยื้อโหวตนายก ลุ้นศาลรีเซ็ตโอกาสพิธา การเดินหมากของก้าวไกลหลังจากนี้อาจไม่ใช่ในฐานะมิตรอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการเอาคืนบางพรรคที่ต้องการผลักไสก้าวไกลในฐานะพรรคชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งไปเป็นฝ่ายค้านนั่นเอง เกมชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 มีแววว่าจะถูกทอดออกไปเรื่อยๆ หลังจากเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ประชุมร่วมรัฐสภา มีมติเสียงข้างมาก 395 เสียงเห็นว่าไม่สามารถเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อโหวตนายกได้ เนื่องจากเห็นว่าเป็นการยื่นญัตติซ้ำขัดกับข้อบังคับประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 ส่งผลให้บวรศักดิ์อุวรรณโณอดีตประธานคณะกรรมาธิการการยกร่างรัฐธรรมนูญ กมธ.ร่างรัฐธรรมนูญ ปี 2558 ถึงกับโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กชี้ช่องว่าควรยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความประเด็นนี้ เพราะเห็นว่าการเสนอชื่อบุคคลเพื่อโหวตนายกเป็นวาระตามรัฐธรรมนูญมิใช่ญัตติในสภา และข้อบังคับที่ประชุมรัฐสภาไม่สามารถใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญได้ ท่ามกลางการเดินเกมโดดเดี่ยวก้าวไกลหลังจากยอมถอยเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำได้ส่งเทียบเชิญ4พรรคขั้วเดิมได้แก่พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้ามาหารือฉากหน้าอ้างหารือแก้ไขทางออกวิกฤตของประเทศแต่หลังฉากรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นขันหมากสู่ขอเพื่อฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลแม้ว่าก้าวไกลจะพยายามใช้คะแนนความน่าสงสารเดินกลเกมผ่านโลกออนไลน์กับกลยุทธ์ด้านกว่าขอเกาะเกี่ยวโดยอ้าง MOU 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเห็นได้จากท่าทีของบรรดาแกนนำพรรคส้มเช่นพิธาปราศัยบนเวทีชายหาดจอมเทียนจังหวัดชลบุรีตอนหนึ่งเปรียบ8พรรคร่วมเสมือนรัวหากรัวต้องช่วยกันซ่อมไม่ใช่ถีบเพื่อนลงน้ำเป็นต้น ดังนั้นโพรงที่บวรศักดิ์ชี้ช่องจึงเป็นหนทางเดียวที่ก้าวไกลจะสามารถยื้อเกมถูกผลักเป็นฝ่ายค้านได้ส่งผลให้ปัญญารัตน์นันทภูสิตานนท์สสนนทบุรีหอบรายชื่อสสก้าวไกลอย่างน้อย16คน ยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ส่งเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า มติที่ประชุมร่วมรัฐสภาที่ไม่เห็นชอบให้เสนอชื่อพิธาชิงนายกรอบสองขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เช่นเดียวกับสองนักวิชาการพรชัยเทพปัญญานักวิชาการอิสระและบุญส่งชเลธรอาจารย์คณะนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 เข้าชื่อต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดในประเด็นเดียวกัน ล่าสุด 24 กรกฎาคมผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าประเด็นดังกล่าวเป็นเรื่องเร่งด่วนและควรพิจารณาให้เสร็จสิ้นเพราะยังมีประเด็นข้อสงสัยจึงมีมติ2ประการ 1. ยื่นเรื่องแก่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า มติที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 19 ที่ไม่เห็นชอบให้มีการเสนอชื่อพิธาเป็นนายกรอบ2ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ 2. ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดมาตรการและวิธีการชั่วคราวชะลอให้ความเห็นชอบนายกไว้เป็นการชั่วคราวก่อนซึ่งการพิจารณาดังกล่าวขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหากปล่อยให้คัดเลือกเห็นชอบบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกหากดำเนินการต่อไปมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงยากต่อการเยียวยา เรื่องนี้น่าสนใจเพราะโดยปกติศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมประจำสัปดาห์ในวันพุธโดยสัปดาห์นี้ตรงกับวันที่ 26 กรกฎาคมก่อนโหวตนายกรอบ 3 เพียง 1 วัน ดังนั้นต้องจับตาดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินไว้พิจารณาเลยหรือไม่ ขั้นตอนต่อไปมีโอกาสออกได้3หน้าคือ 1. ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง 2. ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายก 3. ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและมีคำสั่งให้มีมาตรการชะลอการโหวตนายกเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ดีแนวโน้มหวยที่จะออกว่าไม่รับคำร้องเป็นไปได้ยากเพราะประเด็นนี้เป็นการตีความข้อกฎหมายเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญโดยตรง ดังนั้นโอกาสน่าจะมีแค่รับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งใดๆกับคำร้องและมีคำสั่งให้ออกมาตรการชะลอการโหวตนายก การเดินเกมของพรรคสีส้มเช่นนี้ย่อมวัดใจบรรดาสสและสว ในวันประชุมร่วมรัฐสภา 27 กรกฎาคมที่จะนัดโหวตนายกรอบ 3 ว่าจะกล้าลงมติเลยหรือจะยอมเลื่อนการโหวตนายกออกไปก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งวินิจฉัยที่แน่ๆการเดินหมากของก้าวไกลหลังจากนี้อาจไม่ใช่ในฐานะมิตรอีกต่อไปแล้วแต่เป็นการเอาคืนบางพรรคที่ต้องการผลักไสก้าวไกล ในฐานะพรรคชนะอันดับหนึ่งไปเป็นฝ่ายค้านนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ